มีใครกลับไปมอไหม กลับไปมอ
กลับลงแค่วชิระ
โอ้อันนี้หนักเลยเนี่ยหนัก
ไปไหน นั่งไง นั่งไง มึงเหยียบเสื้อลากไปลากไป
วะ
เฮียไม่ช่วยเลยอ่ะ
มีคนจะร้องไห้ เออยี่ปัดเนี่ยต้องกลับไปทางมอใช่ป่ะ ลงวชิระ กูลงวชิระเนี่ยเราข้ามฝั่ง
ไม่กลับหัว
เหลือใครคนเดียวแฟงใช่ไหม เออมันติดแค่สายนี้ก็พอแล้วให้แฟงติดแล้วก็ ติดเคสจบ
แล้วเสียงอะไรอย่างเงี้ยไม่ต้องทำไมทำหน้าทำตาไม่กลับไม่กลับ แล้วเสียงอะ
เสียงเราพากเอาตัดเสียงนี้ออก แล้วก็พากก็ใหม่ พากก็บอกว่า